หน่วยตาวิเศษ เรื่องการคัดแยกขยะ
ดีแบบไทยแบบสากล สวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันในเช้าวันพุธนั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆยังคงอยู่ที่หน่วยตาพิเศษนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่อง การคัดแยกขยะนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เด็กๆจะได้ จะได้เคลื่อนไหวประกอบเพลง พร้อมกับอุปกรณ์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมแล้วไปกันเลยค่ะ
อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำทุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน
เดี๋ยวเราไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำทุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำซุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ
กิจกรรมกลุ่มใหญ่
กรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคัดแยกขยะนั่นเองค่ะอ่า คุณครูอยากรู้ว่า เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าการแยกขยะต้องทำยังไงเอ่ยอ่า รู้หรือเปล่านะ และเด็กๆบอกคุณครูได้หรือไม่คะว่าทำไมเราจึงต้องแยกขยะคะ อ่าก่อนที่เราจะไปทิ้งเนี่ยทำไมเราต้องคัดแยกขยะก่อนที่จะไปทิ้งด้วย แล้วเด็กๆบอกได้หรือไม่คะว่าถังขยะแต่ละสีเขาใช้ทิ้งขยะอะไรบ้าง อ่าสำหรับถังขยะนะคะ จะมีทั้งหมด สี่สีนะคะ จะมีสีเขียวหมายถึงให้เราไปทิ้งขยะเปียก เช่นพวกเศษผัก หรือว่าเปลือกผลไม้นะคะสำหรับสีที่สองนะคะก็คือสีเหลืองจะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ เอาไว้ทิ้งพวกขวดพลาสติกกระดาษ หรือว่าหลอดพลาสติกนั่นเองค่ะสำหรับสีที่สามนะคะก็คือสีแดงนะคะจะเป็นขยะอันตรายนั่นเองนะคะ ก็จะทิ้งพวกขวดยาฆ่าแมลงถ่านไฟฉาย แล้วก็แบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะ และสีที่สี่ก็คือสีฟ้านะคะ ก็คือให้เด็กๆทิ้งขยะทั่วไป เช่น เศษไม้ เศษกระดาษ เศษปูนพลาสเตอร์ โฟม หรือว่าพลาสติกใส่อาหารนั่นเองนะคะสำหรับการแยกขยะเพื่อลดขยะที่ต้องนำไปกำจัดจริงๆนะคะ ให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อให้การจัดเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และก็ลดการปนเปื้อนของขยะมูลฝอย ที่มีศักยภาพในการนำมาใช้ประโยชน์ใหม่ จะต้องมีการตั้งจุดรวบรวมขยะมูลฝอยนะคะ แล้วก็มีการแบ่งแยกประเภทของถังรองรับขยะมูลฝอยตามสีต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อข้างต้นที่แล้วนะคะอ่าแล้ววันนี้นะคะ ครูตองก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆเหมือนเดิม วันนี้คือคำว่า sort out แปลว่าการคัดแยกนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ S O R T O U T อ่านว่า sort out แปลว่าการคัดแยก
กิจกรรมสร้างสรรค์
ค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูนิดในเช้าวันพุธนั่นเองนะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ เป็นการออกแบบลวดลายถังขยะนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ดินสอค่ะ สอง ยางลบค่ะ สาม สีไม้ค่ะ หรือสีน้ำก็ได้นะคะ สี่ ใบงานค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น ชั้นนะคะ ตรงบนหัวมุมกระดาษให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆออกแบบลวดลายถังขยะตามจินตนาการได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จออกแบบลวดลายเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆตั้งชื่อผลงานของตนเองนะคะ พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ กลับมาส่งคุณครู นิดด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆสามารถออกแบบลวดลายถังขยะได้ด้วยตนเองไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในเช้าวันพุธนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกับคุณครูนิดในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย